ทางบัดแล้วก็เราก็ชิกระเมียเมียปะเรียปีเกรย พูดภาษาเฮียอะไรก็ไม่รู้คุณไม่เข้าใจหรอกภาษาพีโบเลสครับผมอ่ะวันนี้เรามาอยู่ในเกม จี ที เอ วี อีกแล้วโหมดออฟไลน์มอดทอหลายคนขอกันมาเยอะมากคลิปที่แล้วของ The Flash ยังไม่ปล่อยไปดีกว่า คลิปของซูเปอร์แมนแหกขวเลยไอ้เหี้ย อ่าจริงๆคุณผู้สงสัย น่าจะสงสัยว่าไอ้เหี้ยทำไมมันถือค้อนจริงๆอ่ะ มันแถมมาเพราะมัน skin ถือค้อนแม่งมันก็เอาค้อนออกไม่ได้อ่ะไอ้สัส วันนี้เรามาอยู่ในโหมดทออ่ะ สายฟ้าครับผมสายฟ้าหมดกด X ขอชาร์จสายฟ้าหน่อยละกัน นี่เป็นไงชาร์จสายฟ้า ชาร์จแบบไม่ต้อง power bank อ่ะน้องๆ อี นี่ค้อนโยเย เอาไว้แดกเฮ้ยไม่เป็นไรเลยเหรอ บ้านะ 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 เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเยอะ ไอ้ บ้านี่ ต้องเจอท่าไหนบ้างนะ เฮ้ยท่านี้อ่ะ ยา สนุกจริงๆในการทำร้ายมนุษย์ประชาชน ข้าคือเทพ ข้าคือชอผู้แห่งโอดิน จงเรียกข้าว่าเทพเจ้า โอ้ยกระแทกนี่ไง นี่วางค้อน โอ้อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร เรียกสายฟ้าเรียกสายฟ้า อะไรเนี่ยฮะ อะไรอะไรครับพี่ อะไรครับพี่ เดี๋ยวเจอจะต้องเบเกอร์ฉัน เอ๊ะ อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันเงกซะนี่ หายไปไหนหมดประชาชนพวกโง่ เฮ้ย เฮียอ่า นี่นี่ ชาร์จ สำหรับใครที่รอ What the Flash อยู่ตอนนี้ผมทำการตัดไปที่เรียบร้อยและรอปล่อยในวันเสาร์นะจ๊ะแต่เมื่อทอนี่ไม่รู้วันไหนนะ รอดูเอาเองและกันขอบคุณ นะ เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บ่าว พี่หนีไปก็หนีไม่รอดหรอกพี่ เอ้ย ค้อนผมมันล็อกเป้าแล้ว นี่ไงนี่ไงโอ้ว้าว รถสวยดีนะพี่พี่ใช่รถสวยดีก็ไม่ต้องเอา เราอยู่ในวัดทออ้วนนะครับผม <laughs> ฮ่าพี่อ้วนของเราเอง เป็นทอที่อยู่ในเอ็นเกมครับผมหลังจากนะ หลังจากสูญเสียทุกอย่างไป ธานอสก็ทำสำเร็จก็ผมพี่อ้วนก็เลยทอเลยเรา กินเบียร์แม่งเลยละกัน อ้วนเป็นพี่เบียร์เลย อะไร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 สายฟ้าอยู่ในตัวคุณแล้ว ไหนว่าตำรวจ เอ้ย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  นี่ขวานจาม ขวานจาม วับหนีก่อนแล้วกันทอสะพานไวฟอร์ด อ้าว สะพานไวฟอร์ด เฮ้ย อะไรฮะ ตายแล้วเหรอฮะ กระจอกจังวะเฮ้ย ตำรวจมีดีกรีแค่นี้เองเหรอเฮ้ยดีกรีนี่มันเหล้าป่ะเฮ้ยมาดิ สวัสดีครับคุณตำรวจ นี่ไง ตำรวจ เอาเพื่อนนายคืนไป มานี่มาเรียกสายฟ้าดูดมาหา เฮ้ยนี่เพื่อนนายเอกปีเตอร์ไงนี่เอาเพื่อนคืนไว้ดิเอาเพื่อนคืนไว้ดิ อืม อะไรวะเฮ้ย อียังวะโส อืม เรียกคนโยเยมาดีกว่า นี่เอ้ยเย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 ยของอาจมันหลบการโจมตีของฉันได้อย่างไรกันเล่า ว้าฮ่าฮ่าระเบิดกันเลยทีเดียว อืมอืม เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ ขอขอขี่มอเตอร์ไซค์หน่อยโอ้ เซบอดู ดูดูดู จากที่ว่าเจ้าไว้จากที่ว่าเจ้าไว้ โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย จากพี่ทอเปล่าทอถังเบียร์งั้นน่ะ อืมจับพี่ทันแล้วกันนะครับพี่น้อง เฮ้ย เออ อย่าดู สายหมอบสายหมอบจริงๆไม่ต้องเหาะนะสายหมอบ <laughs> สายหมอบก็มา อ่ะเมื่อกี้ทำการปรับท้องฟ้ามาผมท้องฟ้าอาจจะดูไม่ค่อยชัด เลยอาจจะทำให้ทุกคนอัดขัดหูขัดตาไปต้องขออภัยแต่ท้องฟ้าของฉันกลับมาปลอดโปร่งแล้ว เบื่อจริงๆกับพวก นี้เจ็ดปีไม่ออกเดี๋ยวพี่มา ถ้าไม่ออกเองนะเจ็ดปียังอยู่ มึงอยู่ไปทำอะไรไปทำอะ มึงก็เชียร์ข้างไอ้เหี้ยนี่เหรอ อะ มึงก็เชียร์ข้างไอ้นี่เหรอ เรียก มาเลย นี่ไง เรียกค้อนมาสิงค้อนอีกทีหนึ่ง เฮ้ย นี่ตายคารถตายคารถเหรอ ตายคารถเหรอ เย้ เจียมมาตะเกียม พี่เตรียมตัวรับพลังของสายไฟผมดีๆนะหนึ่งอะไรอะ อะไร เป็นฉากใน Endgame ครับผมที่ชาร์จพลังงานไอรอนแมน อ๋อเจ้าพลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่หมดเฮ้ยพี่ตำรวจตำรวจเล่นโทรศัพท์เป็นหมดแล้วไง แม่เอ้ย เตรียมตัว นับค้อนโอ้จะไม่ดีเออค่ะ ถ้าเรียกค้อนมันบินไม่ได้ต้องใช้ค้อนนี้บินแทนนี่ เป็นไงล่ะทุกทุกคน พี่บินหนีก่อนแล้วพี่ทองถังเบียร์พี่บินหนีก่อนไม่กลัว เอาละครับผมระหว่างที่รอนี่ผมจะทำการเอามดทองเนี่ยไปหยุดรถไฟให้ได้ครับผมน่าเป็นไง ตื่นเต้นแล้วสิ ผมจะเอามดทองไปหยุดรถไฟ ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก ไปเดี๋ยวตัดไปสู่ในการที่ผมบินไปถึงรางรถไฟแล้วผมจะหยุดรถไฟให้ดูว่ามดทองนี่หยุดรถไฟได้ไหม นะครับผม บินไปเลยบินไปเลยนี่นี่นี่ สำหรับใครที่ยังอาจจะมาถามว่า What the Fat ทำไมถึงไม่ไปหยุดรถไฟให้ดูก็ มันหยุดไม่ได้ครับผมผมทำการหยุดไปแล้วมันหยุดไม่ได้นะครับผม อ่ะพูดถึงก็มาซะแล้ว แหม คิดถึงจังเลยเห็นแล้วอ่ะ ขอชาร์จสายฟ้าหน่อยละกันเฮ้ยให้พี่ได้ใช้ก่อนดิ ให้พี่ได้ชาร์จก่อนสิเดี๋ยวสิ คุณชายคุณรีบไปไหนล่ะ มา เอ๊ะเตรียมตัว ยัด ไอ้ yes หยุดแล้ว คุณหยุดผมแล้วเว้ย ไปดูหัวขบวนก่อน โอ้โห เราหยุดได้แล้วทุกคน แต่หัวไฟหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะเนี่ย แต่ก็หยุดได้แล้วนี่ไง มัดซอสามารถหยุดรถไฟได้รถไฟได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าคนชอบใจชอบใจชอบใจคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม mod อื่นๆมีอีกมากมายแต่ได้เคยทำยายผมลงคลิป mod อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้กดติดตามไปถึงร้อย subscriber นะครับผม แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนครับผม